นะครับบอร์ดแอร์นะครับ ไดกินนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นี่เพื่อนช่างถอดมาให้นะครับ บอกว่าอาการเบื้องต้นก็คือว่า ตัวพัดลมมันทำงานได้สักพักหนึ่งก็ดับ ตัดนะครับ ตัดดับไปเนาะ แต่เปิดใหม่ก็ยังติดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นไดกินที่เป็นอินเวอร์เตอร์น่าจะเป็น รุ่นเก่าๆหน่อยครับเป็นสมัย อาร์ ยี่สิบสอง นะครับบอร์ด ตัวคอยร้อนยังไม่ได้ให้มาครับพัดลมคอยเย็นก็ไม่ได้ให้มาเนาะ ทีนี้ตัว บอร์ดคอยร้อนน่าจะเป็น ชุด ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นของฮิตาชิเนาะ ก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะครับรุ่นเก่าๆก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนาสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ยัง เป็น ชุดบอร์ดที่ใหญ่ๆอยู่เลยยัง อาจจะไม่ได้ใช้ชุดขับที่เป็นโมดูล ไอ พี เอ็ม เหมือนกับสมัยใหม่ๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ